It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I won't ever put you down. All my heart hopes you never do. And if the world was ending tonight,
ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ และเขาติดต่อมาทำไม เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าค่ะ วันนี้มีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ก็จะให้เลือกน้องกระกูที่น่ารักเหมือนเดิมใช่ไหมกระกู ใช่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีกรกรูเวอร์ชั่น เห็นแต่หน้านะคะ เพราะงั้นเนี่ยก็จะมาดูกันนะ คือกองแรกสุดเลยนะคะ คือ น้องทำหน้าอื่นๆอ่ะ อันนี้ทำหน้าอื่นๆนี่คือกองแรกนะทำหน้าเหมือนแบบ จะพาไปไหน จะพาไปไหน อะไรอย่างเงี้ยนะทำหน้าเหมือนแบบอื่นๆ ส่วนหน้าที่สองนะคะ ก็อื่นแต่อื่นคนละแบบ อันนี้หน้าเหมือนแบบเพิ่งตื่นนอนเว้ยแต่นี่มันอยู่ในฉากแรกของ The Mandalorian ซีซั่น1ฉากที่พระเอกเห็นหน้าน้องแล้วก็คลั่งรักน้องนะคะตกหลุมรักน้องหมายถึงแบบ ไม่กล้าแบบทำตาม mission อะไรเงี้ย ก็คือเอ็นดูน้องอย่างทันทีนะคะ น้องลองขอชีวิตแบบอย่าฆ่าฉันอะไร เอาฉันไปเลี้ยง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกมนต์สะกดของน้องเบบี้โยดานะคะ และกองสุดท้ายนะคะ จะเป็นน้องกรครูทำหน้าปกติของน้องเนี่ยแหละค่ะ เหมือนน้องกำลังมองอยู่นะคะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้อย่างเต็มที่ค่ะ และควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับเจ้าตัวเล็กนะคะ ในอาณาจักรเบบี้โยดาให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ Let's get started ค่ะ
If I ever lose you now, I'd be losing myself too. I won't ever put you down. Oh, my heart hopes you never do. If the world was ending tonight, better believe I'd be by your side. Who I used to be is now somebody new. Yeah, the best parts of me were made from loving you. Best parts of me were made from loving you. Best parts of me were made from loving you. Best parts of me were made from loving you. Best parts of me. Best parts of me were made from loving you.
ค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องกำลังทำหน้ามึนๆนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็กรู ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ มาก่อนที่จะไปดูกันนะคะ คุณรู้สึกถึง energy ของ vacation คือการแบบพักผ่อนไปเที่ยวนะคะ หรือว่า holiday นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดของการแบบอยากพักผ่อนจังเลย อยากไปทะเลจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อยากไปภูเก็ต อยากไป กระบี่ อยากไป เกาะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปแบบ vacation สักนิดหนึ่งนะคะนะ และควีนก็ยังรู้สึกถึง energy ของคนที่ค่อนข้างฟุ้งซ่านนะคะ ฟุ้งซ่านในที่นี้คืออาจจะมีหลายเรื่องที่เข้ามาให้คุณคิดนะคะ เราจะคิดอยู่หลายเรื่องตีกันอยู่ในหัวนะ ทั้งเรื่องงานนะ ทั้งเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัว มีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ สำหรับพลังงานใบแรกเลยนะคะ ก็คือ Duke of Cups ค่ะ ได้รับการติดต่อแน่นอนฟันธงนะคะ Six of Wands นะคะ แล้วก็ Ace of Wands ค่ะ ดูแล้วการติดต่อที่โดดเด่นนะคะ จะติดต่อมาในช่วงที่คุณกำลังแบบ vacation อยู่นะคะ เจ้านายตามงานค่ะ เจ้านายตามงานโดยลืมไปว่ามันคือวันหยุดของคุณ คุณลางานอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็แบบทักมาทวงงานและคุณก็แบบ เอ๊ะ นี่มันคือวันหยุดของฉันไม่ใช่หรือ หรือแบบ เฮ้ย ฉันเพิ่งแบบลาหยุดไปทำไมทวงงานอะไรเงี้ย อาจจะมีโมเมนต์ประมาณนี้กลุ่มหนึ่งนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะถูกตามงานในวันหยุดนะคะ หรือว่า เลยเวลางานแล้วก็โทรมาตามให้ทำงานให้ส่งงานสั่งงานณตอนนั้นอะไรเงี้ยนะทั้งที่มันแบบเลยเวลาแล้ว OT ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ นอกจากเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่ควีนรู้สึกได้อีกนะคะ ที่จะติดต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณกำลัง flirt flirt อ่อยๆอยู่นะคะ เขาก็จะแบบว่าติดต่อมานะคะ มาชักชวนค่ะ อาจจะมีโอกาสชวนไปดินเนอร์หรือว่าไปเที่ยวคาเฟ่กันนะควีนว่ามันไม่น่าจะเป็นดินเนอร์ที่หรูหราแต่มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนสมัยเด็กๆจะชวนกันไปแบบสยามบ้างเอาไปเดทอะไรเงี้ยแบบเดทกลุ่มนึงเอาไปกินข้าวกลางวันกันไปแบบคาเฟ่ร้านนี้ถ่ายรูปสวยๆหนึ่งกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น moment ประมาณนี้นะคะนั่นคือสาเหตุที่คนคุยของคุณจะติดต่อมานะ หรือถ้าหากว่า ยังไม่ได้ชักชวนกันไปเที่ยวก็อาจจะมีแผนที่จะแบบไปเที่ยวกันนะคะ หรือว่าชวนไปเดินแบบนิทรรศการหรือว่าเดินหอศิลป์คือไม่แน่ใจว่าสมัยนี้มีหอศิลป์อยู่หรือเปล่า แต่มันดูแบบ ดูทำกิจกรรมร่วมกันที่เป็น quality time อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ไปเร็วๆนี้หรอกแต่แบบวางแผนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะไป festival ต่างๆนะ เช่นไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยดูแบทแมนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอย่างน้อยก็ดีที่ไม่ได้ถูกตามงานอย่างเดียวนะ <laughs> อย่างน้อยก็ยังมี คนคุยของคุณนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยนะ ก็จะชวนคุณไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ และสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ อาจจะรวมไปถึงเพื่อนของคุณนะคะ ที่จะติดต่อมาค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นการแบบ gathering to meet each other นะ การรวมกันรวมกลุ่มกันเนาะผัดกันเหลือเกิน <laughs> มารอบนี้หวังว่าจะได้เจอกันจริงๆสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะหลังจากแบบว่าเจอกันล่าสุดคือก่อนช่วงโควิดอะไรเงี้ยนะก็แบบนัดเจอกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีการไปกินชาบูกันนะคะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะโดยภาพรวมการติดต่อมาค่ะ ยกเว้นเรื่องของการทวงงานนะจะเป็นการติดต่อที่มัน positive มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่คุณยิ้มได้นะคะ หรือถ้าในกรณีที่คนที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นคนคุยของคุณหรือว่าคนที่คุณคาดหวังในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสานสัมพันธ์ที่ positive มากๆในอนาคตนะคะนะขอแค่คุณเตรียมวันว่างไว้นะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีติดต่อมาหลายคนเลยนะคะ ทั้งคนคุย คนที่ flirt คุณ คนที่แอบชอบคุณ หรือว่าคนที่เป็นเจ้านายเล็งงานของคุณไว้อยู่นะคะ หรือถ้าว่าใครที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยก็อาจจะมีลูกค้าที่ติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบ beauty blogger influencer อะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้รับงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะอาจจะแบบถ่ายรีวิวอาหารหรือความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ โดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นการติดต่อมาที่เป็นไปในทิศทางที่ positive ประสบความสำเร็จนะหรือถ้าหากว่าใครที่กำลังรอ รอ HR นะคะโทรมา เนี่ยเธอจะได้งานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เรารับคุณเข้าทำงาน ก็ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ แต่ว่าขอมาทวงงานเนี่ยไม่เอานะ เพราะงานเนี่ยคุณต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนที่คุณจะไป vacation นะคะ เขาจะได้ไม่ต้องมาทักหาคุณในวันหยุดอะไรเงี้ยนะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ So have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องกระกรูมองนะคะ มองแบบหน้าอ้อนแบบอย่าฆ่าฉัน เอาฉันไปเลี้ยง โดนฉันตก เดี๋ยวนี้ณบัดนี้นะคะ แล้วก็โดนตกกันทั้งโลกเลยค่ะ <laughs> น้องน่ารักมากเลยนะ เป็นของขวัญจากจักรวาลจริงๆนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรานอกเรื่องแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ โอเค แรกเริ่มเลยนะคะควีนรู้สึกถึงคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ คือส่วนใหญ่ที่ดูอยู่ก็น่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศแต่ว่ามันโดดเด่นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ออฟฟิศนะคะ เรื่องงานงานอีกแล้วกองที่1ก็งาน ทวงงานในวันหยุด หวังว่ากองนี้จะไม่ทวงงานในวันหยุดนะ อันนี้คือเรื่องงานเป็นอันดับแรกในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ หรือคนของคุณนะคะ อาจจะ ทำงานที่ต้องใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับสุขุมวิทสำหรับบางคนด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานแบงก์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ติดต่อกันมานานนะคะนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนทางไกลด้วยนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ พวกชาวราศีเมษหรือว่า คนจีนนะคะ หรือคนยุโรปอเมริกาสำหรับบางคนนะคะ ควีนรู้สึกถึงโปแลนด์โรมาเนีย แล้วก็ ประเทศที่อยู่แถบยุโรปตอนเหนือนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ It doesn't matter ค่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ ใบแรกนะคะก็คือ Eight of Swords ค่ะ The next one นะคะก็คือ Six of Coins and the last one นะคะก็คือ Two of Swords นะคะ Oh my god บอกแบบนี้เลยนะคะว่า คนที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ทางไกลหรือว่าคนที่คุยกันบนโลกออนไลน์ หรือเจอกันบนโลกออนไลน์อะไรเงี้ยนะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่านะคะ อาจจะเป็นคนที่จะมายืมเงินคุณด้วยนะหรืออาจจะเคยเป็นลูกหนี้คุณแล้วก็ตั้งใจที่ จะมายืมเงินต่อนะคะไม่ใช่ตั้งใจจะมาคืนเงิน ระวังคนมายืมเงินในช่วงนี้นะคะหรือว่าคนที่แบบหวังผลประโยชน์จากคุณอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเงินหรืออาจจะเป็นคนที่จิตใจดีอะไรเงี้ย มีเมตตาชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งการที่เราเป็นคนจิตใจดีอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเราใจดีมากเกินไป ใจอ่อนมากเกินไปเนี่ย ก็จะเป็นช่องโหว่ที่ให้มิจฉาชีพหรือว่าพวกเห็นแก่ตัวเนี่ยนะ พยายามที่จะ take advantage จากเรานะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครที่ติดต่อมาแล้วมาแบบผลประโยชน์อย่างสิ้นเชิงเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่า คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วก็เฟดออกมาก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ที่มันชัดเจนนะคะ คือคนที่หวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ ที่จะทักมาแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ เจ้าหนี้บางคนมีหนี้อาจจะมีเจ้าหนี้มาทวงเงิน แต่ควีนรู้สึกว่ามันจะมีคนที่มายืมเงินด้วยเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนี้บริบทของคุณเป็นเจ้าหนี้หรือว่าเป็นลูกหนี้นะคะ และคนที่ไม่ได้รับการติดต่อมานานนะคะ ก็จะติดต่อมาหาคุณนะคะ ขาดหายกันไปนะ อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณคนคุยเก่าอะไรเงี้ยอยู่ๆอาจจะแบบ reply story มาอะไรเงี้ยนะ คืออยากคุยกับคุณ แต่ ไม่กล้าทักมาก่อนอะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะ reply story มาแทน แล้วพอคุณตอบกลับไปมันก็ไม่อ่านไม่ตอบหรือว่าอ่านแต่ไม่ตอบอะไรอย่างนี้นะคะ และ เอาจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณคาดหวังว่าคนที่คุณรอคอยอะนะจะติดต่อมา คุณรู้สึกว่า 40% ของคนที่เลือกกองนี้ อาจจะได้รับการติดต่อจากคนที่คุณรอคอยนะคะ ในเร็วๆนี้ แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอไปสักพักหนึ่งถ้าหากว่าคุณและเขายังมีโชคชะตาต่อกันนะคะ ก็อาจจะได้รับการติดต่อ แต่อาจจะเป็น timing ของมันอาจจะยังไม่ใช่การติดต่ออย่างรวดเร็วนะคะคุณรู้สึกถึงความอึดอัดค่ะ หมายถึงว่าคุณดูรอคอยการติดต่อจากใครสักคน แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ติดต่อมาสักทีหนึ่งมาเหมือนแบบ เขาไม่อ่านไม่ตอบ หรือเขาอ่านแต่ไม่ตอบ หรือเขาอาจจะแบบ อ่านแล้วตอบแค่สติกเกอร์หรือมันดูเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณว่าต้องเป็นคนคุยของคุณแน่เลย แล้วมันก็ทำให้คุณเกิด question อยู่ในหัวแล้วรู้สึกว่าให้และรับมันไม่เท่ากัน แล้วฉันก็รู้สึกเหมือนแบบ เอ๊หรือว่า เขายังชอบฉันอยู่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะยังไปต่อด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ question เหล่านี้อยู่ในหัวนะคะ แต่เท่าที่ดูจากพลังงานตรงเนี้ยค่ะ ก็ต้องบอกไว้เลยนะว่า ถ้าคุณไม่คาดหวัง เราก็จะไม่ผิดหวัง เอาคำพูด MJ มาใช้ MJ ใน No Way Home ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง เพราะงั้นควีนไม่แนะนำให้คาดหวังว่าคนคุยของคุณหรือว่าคนที่คุณรอคอยจะติดต่อมา เพราะเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อมาก็ได้ แต่พอในช่วงจังหวะที่เราไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอโทรศัพท์ เราเอาเวลาของเราค่ะ ไปทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ หรือไปโฟกัสกับงานอดิเรกของเรา ตอนนั้นน่ะอาจจะได้รับ phone call หรือว่า message จากเขาก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ย การติดต่อจะไม่มานะ แต่มันจะเป็นการติดต่อจากคนที่คุณไม่ได้รอมากกว่านะ เช่นเจ้าหนี้ลูกหนี้ หรือคนจะมายืมเงินหรือว่าคนที่หวังผลประโยชน์จากคุณอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณที่ห่างหายกันไปแบบตั้งนานอะไรเงี้ยอาจจะติดต่อมานะคะนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งความคาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง ก็ไม่ต้องตั้งความคาดหวังเลยว่าเขาจะติดต่อมาก็ใช้ชีวิตของเราไป ถ้าหากว่ามันยังมีโชคชะตาต่อกัน โชคชะตาจะผลักให้ทั้งเราและเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หรือกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ To have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกล่องที่3นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องกรกรูมองนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรกรกรู ใครจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คุณรู้สึกถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ผู้พิพากษาทนายนะคะ หรือว่าคนที่เรียนด้านกฎหมาย คนที่กำลังศึกษาด้านกฎหมายอยู่ หรือคนที่จบกฎหมายนะคะ และควีนยังรู้สึกถึง energy ของคนที่ รู้จักกันบนโลกออนไลน์นะคะ dating app ต่างๆ หรือว่าทักมาทาง Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีความอบอุ่นนะคะ มีความจิตใจดีนะคะ แล้วก็บางคนนะคะอาจจะ นึกถึง ไม่สิ หมายถึงว่า คนที่จะติดต่อมาเนี่ยมันมี energy ของ คนที่กำลังจีบคุณอยู่ด้วยนะคะ หรือคนที่มีความเหมือนกับแบบ คุณใช้คำว่ายังไงดี มีความแบบ มี booty call กันอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับบางคน booty call หรืออาจจะเป็นแนวความสัมพันธ์เป็นแบบ friend with benefit ความสัมพันธ์ทางกายเป็นหลักอะไรอย่างนี้นะคะ นะ อาจจะเป็นคนบนโลกออนไลน์ที่ยังไม่ได้เจอกัน แต่ว่ามีการพูดคุยกันในเชิงแบบ sexual things ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้สำหรับบางคนบางคนเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ Page of Swords นะคะ Self Hater and Set of Swords ค่ะ คือบางคนเนี่ยนะอาจจะกำลังเดทอยู่กับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เกษียณอายุแล้วอะไรเงี้ยคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ มันมีความเป็นต่างชาติอยู่ในเนี้ยแล้วมันมีความเจอกันในโลกออนไลน์ มันมีความแบบ texting กันในโลกออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็มี plan ที่จะนัดเจอกันเป็นหลัก เพราะงั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคนคุยของคุณที่คุณคุยอยู่ในโลกออนไลน์นะ คุยกันผ่าน Line WhatsApp หรือว่าอาจจะ Snapchat เป็นหลักเนี่ยนะ Instagram อะไรเงี้ยจะติดต่อมาหาคุณนะคะ จะทักมาค่ะ และคนนี้เขาก็ดู อยากมีคุณอยู่ในชีวิต หมายถึงยังอยากพูดคุยกันด้วยต่อไปก่อน แต่ทีนี้อะค่ะ มันยังมีคนที่ควีนสัมผัส energy ค่อนข้างหลากหลายมากนะตอนนี้นะอาจจะมีคนที่เป็นแบบ ขี้อิจฉาอะไรอย่างเงี้ย ก็กำลังตามดูคุณอยู่แต่ว่าไม่ติดต่อมา <laughs> หมายถึงว่าดูคุณทุก story อาจจะเป็นแบบคนที่เป็นคู่แข่งกับคุณหรือคนที่เขาแบบมีความ อิจฉาในความเป็นคุณหมายถึงคุณอาจจะมีบางอย่างที่ดีกว่าเขาแล้วก็มาทำให้เขา อิจฉาคุณอยากมีอยากได้แบบคุณอะไรเงี้ยค่ะ คนเนี้ยเขาจะชอบส่อง story คุณมากๆหรืออาจจะส่อง IG ของคุณ อะไรเงี้ยค่ะควีนรู้สึกถึง energy ที่เกี่ยวข้องกับอเมริกานั่นหมายความว่าบางคนในที่นี้อาจจะอยู่อเมริกาหรือว่ามีความปรารถนาที่จะไปอเมริกา ที่เนี้ยมันเหมือนยายคนเนี้ยนะยายคนขี้อิจฉาคนเนี้ยคือไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าเขาส่องคุณอยู่เขาดูคุณแต่เขาจะไม่ติดต่อมาแล้วควีนพูดทำไมเอาควีนพูดเพราะว่ามันเป็น energy ที่จับขึ้นมาได้ควีนเลยต้องพูด ทีนี้เราจะ move on ไปจ้ะยายขี้อิจฉาคนนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่แบบฉันส่องเธออยู่ตลอดฉันตามดูเธออยู่นะฉันอยากมีอยากได้แบบเธอและฉันก็แอบอิจฉาเธออยู่อะไรอย่างเงี้ย และนอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณและคนคุยของคุณค่ะมีความสัมพันธ์ทางกายอย่างลึกซึ้งแล้วหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยเชิงแบบ booty call เป็นหลักด้วยอะไรเงี้ยมีการแบบ คุยในเชิง18บวกอะไรเงี้ยนะก็เป็นไปได้มากๆเลยนะคะว่าเขาอาจจะหมายถึงส่งข้อความแนว18บวกมาหาคุณนะคะหรือว่าข้อความแบบ flirt ปกติทั่วไปแต่มันโยงไปเรื่อง18บวกได้นะคะก็คือสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะคะและนอกจากนี้เนี่ยยังรู้สึกถึงอาชีพแนวทหารตำรวจนะคะเป็นหลักด้วยนะก็เด่นขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีการแบบพูดคุยกันเป็นเชิงแบบลึกซึ้งกันระหว่างคุณและเขานะคะในกรณีของคนที่เป็นคนคุยนะคะและสุดท้ายเลยนะคะที่ต้องเตือนขึ้นมานะคะ อันนี้มันจะไม่ใช่ energy ของคนคุยของคุณแหละหรือไม่ใช่ energy ของยายขี้อิจฉา <laughs> แต่มันจะเป็น energy ของ scammer ค่ะใครก็ตามนะคะที่กำลังคุยอยู่กับ แก๊ง romance scammer ต้องระวังให้ดีนะคะอย่าเพิ่งหลงเชื่อคำหวานของเขาจนกว่าคุณและเขาจะได้เจอกันหรือว่าวิดีโอคอลกันอย่างจริงๆจังๆนะคะจะได้รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็น scammer ก็ระวัง scammer เนี่ยนะที่เข้ามาพุ่งใส่คำหวานให้กับคุณเลยนะคะแบบคุณสวยมากสวัสดีทารกคุณสวยมากเลย โปรไฟล์ของคุณช่างงดงามเราอยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ ขอ add ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอ add หน่อย หรือสวัสดีทารกสวัสดีทารก สวัสดีทารก ผมรักคุณมาก คุณสวยมาก เห็นครั้งแรกก็รักแล้ว คุณคือภรรยาของผมทั้งที่แบบกูเพิ่งรู้จักมึงเองนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะส่งของมาให้คุณ แล้วก็ถ่ายรูปเพชรพลอย กุชชี่ชาแนล blah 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 แต่คุณต้องโอนเงินมานะ เพราะว่าของติดอยู่ที่ด่านบาบอ ระวังนะคะ พวกนี้เนี่ยสแกมเมอร์ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ มีลูกดวงของควีนหลายคนเนี่ยนะ มาดูดวง อุ้ยควีนก็ทักไปไม่เป็นสแกมเมอร์นะ อยู่ต้องระวังนะ เอาไม่เชื่ออีกว่าดิฉันอีก สุดท้ายก็เป็นสแกมเมอร์จริงๆ เพราะงั้นเนี่ย จิ้งจกทัก ห้ามออกจากบ้าน จิ้งจกทักเรายังฟังเลย หมอดูทัก มันก็ต้องแบบเฮ้ยเอ๊ะบ้างแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกัน คือในกรณีที่คุณและเขายังไม่ได้เจอกันอย่างจริงๆจังๆ และมันมีเขาของความเป็นสแกมเมอร์เนี่ยนะ คุณต้องระวังนะ เพราะมันคือช่วงที่ไม่รู้ดวงตกหรือยังไรหรือแต่ว่าแบบเฮ้ยมันมีโอกาสที่คุณจะดึงดูดสแกมเมอร์เข้ามาในชีวิต แล้วสแกมเมอร์จะติดต่อมาคุณ สวัสดีทารก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครไม่เข้าใจมุกสวัสดีทารกคือ hello baby baby มันแปลว่าแบบที่รักก็ได้ ทารกก็ได้เด็กอะไรเงี้ย อย่างเนี้ยคือ baby โยดา ใช่ไหมทารกโยดา <laughs> Google Translate นะคะ ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะนะ อันนี้ก็สำคัญมากจริงๆนะคะ หรือว่าคนที่คาดหวังในแบบเรื่อง body ของคุณหรืออาจจะมีพวกนี้เว้ยแบบ อันนี้จะเจอบ่อยในพวก Tinder นะคะ ก็คือแบบ พวกแบบแขกด้วยนะ พวกแขกเนี่ยนะ จะชอบแบบ ส่งภาพโปมาให้เว้ยเนี่ยคือต้องระวังนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะโดนแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะถามว่าควีนรู้ได้ยังไงนะคะควีนไม่เล่นแอปควีนรู้เพราะว่ามีหลายคนที่เล่าให้ควีนฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ควีนเก็บข้อมูลมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะต้องเอามาเตือนแบบลูกดวงเตือนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้ถูกหลอกนะคะเพราะงั้นเนี่ยต้องระวังดีๆนะคะ แต่ถ้าเช็คแล้วชัวร์แล้วใช่นะคะคนนี้มีตัวตนจริงๆนะฉันเคยเจอกันมาก่อนนะหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีตัวตนจริงๆ ก็เตรียมรับรูปสวยๆจากเขาสวยหรือเปล่าไม่รู้ รูปแบบเอ๊ะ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 ที่ทำให้คุณแบบเขินได้อะไรอย่างนี้จากเขาหรือข้อความแบบ dirty text นะคะ หรืออาจจะเป็นการพูดคุยที่เชื่อมโยงกันมากๆทำให้คิดถึงกันและกันมากๆ อะไรอย่างนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ Do have a good day have a great day ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.